สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับ สวัสดีตอนเช้าๆ กินข้าวด้วยกันครับ กับข้าวก็มีแกงกบ แกงปลา หมอ ปลาช่อน เขียด ต้ม รวมกันเลย ต้มขมิ้นครับ ใส่ยอดมะขามอ่อน กินแบบบ้านๆง่ายๆ ขากบ นี่ขาเขียด นี่เขียด นี่ก็น้ำพริกถ้วยเก่า ปลาร้าบอง อันนี้ก็ผัก นี่ป่นปลาทูนึ่ง กินข้าวกับคนคนเดียวกันครับ
อืม เปียด
ไม่ใช่คนใหม่ คนเดียวกัน เสื้อเหลืองอีกแล้วครับ เอฟ ซีทุกคน
เปียด เปียดหัวกระแนงตีกันอย่างนี้นี้นี้
นี่ อืม เสื้อเหลืองอีกแล้วครับ คนเดิมๆเนาะ คนเดิม แต่เสื้อหลายตัวครับ คนเดียวกัน กินข้าวหลายมื้อก็ มีแต่เสื้อนี้แหละครับ ที่เขารักเขาชอบ <laughs> บังเอิญทุกคลิปเลย กินข้าวเสื้อเนี่ยคนคนเดียวกัน <laughs>
เสื้อก็มีหลายตัว
ติดตามชมคลิปเต็มด้วยนะครับ แกง กบ ไหนไข่ปลา อืม ไข่ปลาไม่สุก นู่นถ้วยก้าง เล็กๆนู่นน่ะ
อืม
อืม วางไว้ ยายเขายึดถ้วยนั้นแล้ว ยังมาเคลียร์ใส่ แซ่บๆด้วยกันครับ ปลาร้าน้ำพริกถ้วยเก่า กินกับผัก
ยุ อันเอาไหน
ไปเล่นน้ำกบ ครั้งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า กบธรรมชาติ จับกบหลังฝนตกครับ แซ่บๆครับผม สวัสดีครับ